สวัสดีนะคะนักศึกษาในคลิปนี้ของอาจารย์เนาะอาจารย์จะพูดถึงในหัวข้อกราฟของความสัมพันธ์นะคะกราฟของความสัมพันธ์จากที่ในครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันไปเรื่องของความสัมพันธ์เนาะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเซตของคู่อันดับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาคู่อันดับที่อยู่ในเซตนั่นแหละค่ะลงมาพลอตในระนาบของเราเราก็จะเรียกว่าเป็นกราฟของความสัมพันธ์อ่ะลองมาดูที่ตัวอย่างกันเลยนะคะในตัวอย่างที่เก้าอาจารย์จะให้พวกเราเห็นเนาะว่าเวลาวาดกราฟวาดยังไงนะคะในตัวอย่างที่เก้าอาจารย์กำหนดเซต A มาให้แจกแจงมาให้สมาชิกมาเลยเนาะว่า A ของเรามีสมาชิกอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะคะก็คือตั้งแต่ลบห้าลบสี่ลบสามไปจนถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวส่วน R ของเขาเนี่ยเขากำหนดมาให้ก็คือเป็นเซตของคู่อันดับ x y ซึ่ง x ก็มาจากเซต A y ก็มาจากเซต A โดยที่ความสัมพันธ์ของมันก็จะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นขั้นแรกของอาจารย์เลยอาจารย์ก็จะทำการแจกแจงสมาชิกออกมาก่อนว่า R เนี่ยมีคู่อันดับอะไรบ้างนะคะว่า R มีคู่อันดับอะไรบ้างอ่ะทีนี้เราก็ขอทดก่อนละกันนะคะขอไปทดก่อนเนาะว่าเราจะมีคู่อันดับอะไรบ้างอาจารย์ใช้วิธีการไล่เลยละกันนะคะตัวแรกก่อนเลยถ้า x เป็นลบห้าถ้า x เป็นลบห้า y จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ซึ่งตามสมการเนาะ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งเพราะฉะนั้นอาจารย์จะได้เป็นสามคูณลบห้าแล้วก็บวกหนึ่งเพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ล่ะเนี่ยสามคูณกับลบห้าได้ลบสิบห้าบวกหนึ่งได้ลบสิบสี่แสดงว่าเราจะได้ค่า y เป็นลบสิบสี่แต่ y ต้องมาจากเซต A ซึ่งเซต A ไม่มีลบสิบสี่เพราะฉะนั้นที่ x เท่ากับลบห้าไม่มีคู่อันดับนะคะอ่ะไล่ตัวต่อไปเลยค่ะถ้า x เป็นลบสี่ y ก็จะมีค่าเท่ากับสามคูณด้วยลบสี่และบวกหนึ่ง สามคูณลบสี่ได้ลบสิบสองบวกหนึ่งก็คือได้ลบสิบเอ็ดเช่นเดียวกันค่ะลบสิบเอ็ดไม่มีในเซต A เพราะฉะนั้นที่ x เท่ากับลบสี่ไม่มีคู่อันดับเนี่ยนะคะเราจะทำการไล่ไปประมาณนี้เนาะถ้า y เท่ากับลบสามอาจารย์ได้ลบเก้าบวกหนึ่งได้ลบแปดอ่ะไม่มีเช่นเดียวกันที่ x เป็นลบสอง y ก็จะเท่ากับสามคูณลบสองและบวกหนึ่ง สามคูณลบสองได้ลบหกลบหกบวกหนึ่งได้ลบห้าลบห้ามีในเซต A เพราะฉะนั้นอ่ะที่ x เท่ากับลบสองเราจะได้คู่อันดับก็คือลบสองกับลบห้าอ่ะตัวต่อไปเลยค่ะที่ x เป็นลบหนึ่ง y ของอาจารย์ก็จะเท่ากับสามคูณลบหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งซึ่งสามคูณลบหนึ่งได้ลบสามลบสามบวกหนึ่งได้ลบสองซึ่งลบสอง y เท่ากับลบสองมาจากเซต A ซึ่งในเซต A มีนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้คู่อันดับมาอีกหนึ่งคู่ก็คือลบหนึ่งลบสองอ่ะตัวถัดไปเลยค่ะที่ x เป็นศูนย์เนาะ y ก็จะเท่ากับ สาม คูณ ศูนย์ บวก หนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่ง และ หนึ่ง มีในเซต A เราก็จะได้คู่อันดับ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆเนาะ y เท่ากับหนึ่ง เอ่อ x เท่ากับ หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ สี่ โอเค มีค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คู่อันดับ หนึ่ง สี่ และตัวต่อไปถ้า x เป็น สอง เราก็จะได้เป็น สาม คูณ สอง บวก หนึ่ง ก็จะเท่ากับ เจ็ด อ่ะ ซึ่ง เจ็ด ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้คู่อันดับ ทีนี้ถ้าเราสังเกตเนาะ ไม่ว่าต่อตัวต่อไปเนี่ยที่ x เป็น สาม สี่ แล้วก็ ห้า ค่า y ที่ออกมาเนี่ย มันจะได้ อ่ะ ถ้าเป็น สาม เนาะ ถ้า x ของเราเป็น สาม อาจารย์เขียนตรงนี้นะ เขียนตัวสีแดงนี่นะคะ ถ้า x เป็น สาม แทนค่าในสมการ อาจารย์จะได้ค่า y เป็น สิบ ซึ่งไม่มีนะคะ ถ้า x เป็น สี่ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง บวก หนึ่ง ได้ สิบสาม ซึ่งก็ไม่มีเช่นเดียวกัน ถ้า x เป็น ห้า ได้ สิบหก ซึ่งเหล่านี้ไม่มีคู่อันดับทั้งหมดเนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยไม่เขียนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แสดงว่าเราได้เซต R มา มีคู่อันดับอยู่ทั้งหมดแค่ สี่ คู่อันดับนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นขอเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เซต R ของเรา ขอขยายความนิดนึง เซต R ของเราก็จะมีคู่อันดับก็คือ ลบสอง ลบห้า คู่อันดับ ลบหนึ่ง ลบสอง แล้วก็คู่อันดับ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายคู่อันดับ หนึ่ง สี่ มีทั้งหมด สี่ คู่อันดับนะคะ อาจารย์ก็จะเอาทั้ง สี่ คู่อันดับนี้ละค่ะ มาพลอตลงในกราฟของอาจารย์ มาดูคู่อันดับแรกก่อนก็คือ ลบสอง กับ ลบห้า x เป็นลบสอง y เป็นลบห้า อ่ะ เพราะฉะนั้นก็หยุดจุดประมาณนี้นะคะ จุดสีชมพูเนาะ จุดที่สอง ลบหนึ่ง ลบสอง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบสอง จุดที่สาม x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง แล้วก็จุดที่สี่ x เป็นหนึ่ง y เป็นสี่ เนี่ยค่ะ อาจารย์ก็จะได้กราฟของความสัมพันธ์ในตัวอย่างที่ เก้า เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ ในคลิปต่อไปนะคะ อาจารย์จะให้ดูในตัวอย่างที่ สิบ เนาะ โอเคค่ะ เจอกันที่คลิปหน้าค่ะ